ดู F3 ได้ทางไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะไมลี่จะขออนุญาตตอบรวบย่อเลยแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการดู F3 F2 รวมไปถึง F1 เลยนะคะ โดยจะมีทั้งหมด สาม ช่องทางหลักๆ ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะดูผ่านแอป beIN Sport นะคะ ซึ่งก็จะสมัคร subscribe นะคะ จะมีทั้งแบบรายเดือนนะคะ ตกประมาณ ร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน แล้วก็รายปีนะคะ ตกประมาณพันกว่าบาทนะคะ ซึ่งช่องทางนี้นะคะ ก็จะมีเฉพาะภาคอังกฤษเท่านั้นนะคะ ไม่มีภาคไทยนะ ช่องทางที่สองนะคะก็คือดูผ่าน True Vision นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกนะคะก็คือเป็นกล่องรับสัญญาณนะคะของ True Vision นั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องสมัครแพ็กเกจ Platinum เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถรับชม F1 ได้นะคะ ส่วนดูผ่านแอป True ไอ ดี นะคะ กดเข้าไปที่ True Vision Now เนี่ยนะคะ ก็จะต้องสมัครแพ็กเกจที่เป็น True Vision Now Max นะคะ ถึงจะสามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ ซึ่งข้อดีของช่องทาง True เนี่ยนะคะ ก็คือสามารถที่จะรับชมได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะคะ ช่องทางที่สามนะคะ ช่องทางสุดท้ายนะคะ ดูผ่านแอป F1 ที วี นะคะ ซึ่งการดูผ่านแอปนี้นะคะ เราจะต้องทำการมุด วี พี เอ็น เพื่อดูค่ะ ไม่สามารถที่จะดูตรงๆได้นะคะ เนื่องจากว่าทาง True Vision แล้วก็ beIN Sport เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าแอปนี้เนี่ยนะคะ ก็เวลาที่จะสมัครเนี่ยนะคะ จะต้องสมัครแพ็กเกจที่เป็น F1 ที วี Pro เท่านั้นนะคะ ย้ำเป็นแบบ Pro เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถดูได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสด หรือว่าจะดูการแข่งขัน F3 F2 F1 แบบย้อนหลังของปีไหนก็ได้ race ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มีสารคดีเกี่ยวกับ F3 F2 F1 หนังนู่นนี่อะไร คือมันมันมีแบบคอนเทนต์เยอะมากอันนี้นะคะ แล้วก็มีลูกเล่นเยอะมากนะคะ คือระหว่างที่ถ่ายทอดสด F3 F2 F1 อ่ะโดยเฉพาะ F1 นะคะ คือสามารถที่จะดูกล้อง on board ก็ได้นะคะ ฟัง team radio ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี Data ขึ้นมาหมดเลยค่ะ ว่าทีมไหนนักแข่งคนไหนใช้ยางอะไร ใครอยู่ตรงไหนของสนามแล้วนะคะ คือแบบกิมมิกนางเยอะมากจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ที่พูดมาในข้อดีมันก็ดูจะเยอะใช่ไหมคะ แต่ข้อเสียก็มีค่ะเลยหนึ่งเลยนะคะ คือค่า subscribe ค่อนข้างแพงมากเลยค่ะ แล้วข้อที่สองนะคะก็คือมันมีความแบบยุ่งยาก เพราะมันจะต้องมุด วี พี เอ็น ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดอยากให้การเชื่อมต่อมันลื่นไหลเนี่ย ก็อาจจะต้องสมัครเออแอป วี พี เอ็น ที่เป็นแบบพรีเมียมนะคะ เพื่อให้การเชื่อมต่อมันลื่นไหลนั่นเองนะคะ และก็อย่างสุดท้ายข้อเสียนะคะก็คือไม่มีภาษาไทยนะคะ มีแต่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเท่านั้นเลยค่ะ สรุปให้นะคะก็คือดูผ่านแอป beIN Sport นะคะ ช่องทางแรกช่องทางที่สอง คือดูผ่าน True Vision นะคะ และช่องทางที่สาม ดูผ่านแอป F1 ที วี แต่ว่าต้องมุด วี พี เอ็น นั่นเองค่ะ